เอา วิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งเอา วิ่งเอาไล่พี่หลงแล้ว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 เอา ฮึบฮึบไล่พี่หลงแล้วเอาจันเจ้าไล่พี่หลงเล่น พอควานไม่ควาน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับผม กับหนูจันเจ้าดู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 เจ้าอย่าไปมุดขาแม่แม่จะเตะ ดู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  FC ดูดูดู จะไปหาไปแต่ตรงที่เขาเจ็บแล้วเป็นแผลอยู่ นะชอบไปมุดนะ โอ้นมแม่แป้งนี่ น้ำนมดีมากเลยดู จันเจ้าดูดไม่ทันดูดไม่ทันนม ก็เลยทำให้นมตึงครับปวด น้ำนมดี โอ้กินนมแล้วกินนมแล้วเดี๋ยวจะออกมาวิ่งเล่น นะเดี๋ยวออกมาวิ่งเล่น เจ้าเจ้าเจ้ามานี่เร็ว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 โอ้โหไม่แป้งห่วงไม่แป้งห่วงบอกจะเรียกลูกไปไหนจะเรียกลูกไปไหนลูกอยู่ดีแล้ว เจ้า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  เจ้ามาเร็ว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  โอ้ตอนนี้ อยู่ใต้ท้องแม่อบอุ่นมาก มาแล้ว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  โอ้โหเดินเตะฝุ่นมาเลยครับดูดูดูไปแล้วไปแล้วนู่น ไปตรงไหนไปแต่ที่ ชอบมากเลยตรงนี้ มาเดินทำอะไรตรงนี้ จะมานอนจำนอนกลางวันตรงนี้เหรอเจ้าเหรอ จะมานอนกลางวันตรงนี้เหรอครับนู่นไปแล้วนู่น ตรงนี้มีหญ้าบัง นอนแล้วไม่มีใครเห็นสงบดีจันเจ้าว่าอย่างนั้นนะ ชอบแอบมานอนบังกองหญ้านะ เจ้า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  มานั่งนอนบังกองหญ้าทำไมครับ เร็ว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 มาทางนี้ทางนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ไปแล้วนู่น โอ้เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นเยอะแล้วนะ เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นเยอะแล้ว โอ้กล้ามเป็นมัดๆเลยสีเริ่มมีกล้ามแล้วเริ่มมีกล้ามแล้ว มาแล้ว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่งแล้วเอา มาแล้วมาแล้ว ตาโบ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 แล้วมาแล้วมาแล้วดูลูกตาดูลูกตา เอ้ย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  โอ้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 ดูวิ่งดูวิ่งดูวิ่งโอ้ดูวิ่งเตะฝุ่นตลบไปเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้ เตะฝุ่นตลบอบอวนไปเลยครับ ยอดมากๆเลย ตอนนี้ก็ได้คอกแบบ กว้างขวางเลยนะ แบบตามสบายเลย วิ่งเล่นแบบสบายมากเลยนะครับผม เมื่อวานก็ไปตัดไม้ไผ่มาขยายคอกให้ เสริมกับเหล็กที่ช่างออกไว้ฝั่งนู้นแบบเป็นคอกที่ ยกออกได้นะครับยกออกได้เผื่อ เด็กๆมาโรงเรียนก็ได้ยกออกอะไรประมาณนี้ นะครับ โอ้โหดู แบบ เป็นช้างน้อยที่ วิ่งเล่นนะไม่ค่อยนอนนะ สุดยอดมากเลยบางช้างน้อยบางเชือกป่านนี้กินนมเสร็จแล้ว นอนแล้วป่านนี้พักผ่อนแล้วอันนี้ไม่ค่อยนอนวิ่งเล่นอยู่นั่นแหละถูกกันกับแม่หน่อยมากเลย แล้วมาอีกแล้วจะมาเล่นด้วยเจ้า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 โอ้ไปอีกแล้วไปแล้วไปที่ประจำ ไปแล้วเห็นแต่ตูดไว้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 ดูหางนี่เหมือนพ่อมากเลยงองอเหมือนกันแบบนี้นะเดินสีซ้ายสีขวาเหมือนคนเมาเหมือนคนเมาเลย เหมือนคนเมาเลยฮะ มาเฝ้ากล้วยมาเฝ้ากล้วยเหรอจันเจ้าจันเจ้าบอกอยากกินกล้วยอยากกินกล้วยอยากกินกล้วยครับอยากกินกล้วยครับ ไปแล้วนู่นไปแล้วนู่นหางชี้แล้วหางชี้เตรียมตัววิ่งแล้วเอ้ย โอ้เดินทีไรเตะฝุ่นตลบเลยดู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 วิ่งไปแล้ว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  โอ้ยโอ้โหสุดยอดมากเลย วิ่งเข้าไปอยู่ใต้ท้องแม่นี่อบอุ่นมากนะช้างส่วนมากเวลาอย่างนี้แหละ กลัวอะไรวิ่งไปจะไปอยู่ใต้ท้องแม่คือยังไงก็ปลอดภัยนะครับ FC มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้เดินได้ทั้งวันจริง สุดยอดเลย เดินได้ทั้งวันจริงๆครับดูสุดยอดสุดยอดมาอีกแล้ว มาเฝ้าหญ้าเฝ้ากล้วยนะ อึบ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหน่ารัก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 โอ้ จะงัดข้อออกมาแล้วจะงัดข้อออกมาแล้ว ใจเย็นจันเจ้าใจเย็น ดูดูดูอย่างนี้เหมือนช้างป่าเลยนะ FC ดูอย่างนี้เหมือนลูกช้างป่านะ ฮึบฮึบโอ้ยอย่าเพิ่งงัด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  กินกล้วยกินกล้วยกินกล้วย ดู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 อยากกินกล้วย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 ไปอีกแล้ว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  ไปอีกแล้วครับ เดินมาทักทายแล้วก็ไปแล้ววิ่งไปหาแม่แล้วเอ้ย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 ดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งตลบอบอวนไปเลยโอ้โห โอ้สุดยอดจริงๆครับสุดยอด สุดยอดจริงๆ ขยันมากเลยเดินไปเดินมาทั้งวันนะกล้ามนี่ขึ้นแล้วกล้ามขานี่ขึ้นแล้วครับ ทำอะไรครับจันเจ้าทำอะไรทำอะไรดู ดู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  โอ้อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นไม่มีเพื่อนเล่น พอควานไม่ควานมากินข้าวหมดเลยจันเจ้าจะมาหาเพื่อนโอ้เตะเตะโอ้ทำที่นอน ดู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  ดู เอา นอนท่ากบ นอนท่ากบนอนท่ากบนอนท่ากบ จันเจ้านอนท่ากบครับ นอนท่ากบครับ เอ้ย เอ้ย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  ตัวนอนทำไมมานอนใกล้ไกลแม่แท้ลูกฮะ ฮะนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงโอ้ดูดูดูทำท่าอะไรดูทำท่าอะไรท่ากบ กบมาแล้วกบมาแล้วกบไรแล้วโอ้กบไรแล้ว กบไรแล้วเออเออเออมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไล่แล้ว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 โอ้ โอ้โอ้ โอ้เตลิดไปหาแม่เลยโอ้ เออ มาใหม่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  มาใหม่มาใหม่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้พอแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ไปหาแม่ไปหาแม่โอ้ไปหาแม่ไปหาแม่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ไปแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว พระเจ้าบอกวิ่งไล่พ่อปู่เหนื่อยแล้วไปหาแม่ดีกว่า ไปหาแม่ดีกว่าอุ้ย ไม่ยอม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  ดูดูดูฝุ่นตลบไปเลย โอ้โห ดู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  ดูครับดูครับโอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว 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 มานี่เจ้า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 มานี่แล้ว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  แล้ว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  มานี่แล้ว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  เจ้าเจ้าเจ้ามานี่แล้วแล้วแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่มาแล้วไม่มาแล้วออกไปหาแม่ดีกว่า ท่านเจ้าบอกไปหาแม่ดีกว่า ไปซบ เสาแล้วอ๋อเสาโอ้โห โอ้โหไม่ยอม ไม่ยอมครับ
โอนเอาซึ่งไปใส่ตรงนั้นได้ด้วยนะ
อยู่ที่ประจำที่ประจำที่ประจำ ขอพักกายพักกายพักเหนื่อยก่อน มาเร็ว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  ไม่มาครับไม่มาเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วมาทำเลยเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยไม่ต้องมาไล่ไม่ต้องมาไล่ไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่เลยไปไปดูดูเหมือนช้างป่ามากเลยทำท่าอย่างนี้เหมือนช้างป่า เหมือนช้างป่าเหมือนช้างป่า เอา เอาวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งเอา วิ่งเอาโอ้โอ้โอ้ไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่พอแล้วโอ้ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วนู่นนู่น โอ้โหคอกกว้างอย่างนี้ด้วยได้ใจเลย วิ่งแบบสบายใจเลยใช่ไหมครับแม่แป้ง โอ้น้องดาวมาแล้วน้องดาวมาแล้ว น้องดาว จันเจ้ามาน้องพี่ดาวมาแล้วพี่ดาวมาแล้วไปยึดตอเขาพี่ดาวมาแล้วพี่ดาวหวงตอด้วย มาเร็ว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  เจ้าของเขามาไปยึดตอเขาไว้เลย ระวังเจ้าของเขาหวงเด้อลูกมาเร็ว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  เจ้าเจ้าเจ้า ไล่พี่หลงแล้วเอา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  ไล่พี่หลงแล้วฮึบฮึบไล่พี่หลงแล้วเอา จันเจ้าไล่พี่หลงอ่ะ ไล่พี่หลง ไล่พี่หลงโอ้ จะมาไล่ เหลาด้วยเอ้ยเฮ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 ้ยไล่พี่หลงแล้วโอ้ไล่พี่หลงแล้วดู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 พี่หลงก็ไม่ยอมออกจากคอกดู ดูพี่หลงไม่ยอมออกจากคอกกูดูดูเอาเร็ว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 เอ้ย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 ดูวิ่ง สุดยอดมากเลย มาปุ๋ยแล้วมาปุ๋ยมาปุ๋ยแล้ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ FC ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพลายทองคำด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่คอยรักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ